จาก EP ที่แล้วที่เราพูดถึงค็อกเทลกันไปแล้ว EP นี้ AL Society จะมาแนะนำคำศัพท์เล็กๆน้อยๆที่นักดื่มควรรู้ไว้มาฝากกันนะคะ เผื่อเวลาทุกคนไปปาร์ตี้แล้วเกิดได้ยินก็จะได้ไม่งงกันนะคะ มากันที่คำแรก twist ภาษาอังกฤษคำนี้แปลว่าแก้ไข ดัดแปลง ส่วนในทางค็อกเทลค่ะ twist คือสูตรค็อกเทลที่ดัดแปลง หรือต่อยอดมาจากสูตรแบบ original ดั้งเดิมนั่นเอง ซึ่งบางเมนูถูกดัดแปลงจนทำให้ดังขึ้นมา จนแพร่หลาย กลายเป็นเมนูดังไปทั่วโลกเลยก็มีนะคะ อย่างเช่น Vesper ซึ่งมาจากหนังเรื่องเจมส์บอนด์คาสิโนรอยัลแบบนี้เป็นต้นค่ะ คำที่ 2 Virgin ใครสั่งค็อกเทลแล้วบอกว่า Virgin ก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจกันไปนะคะ คำว่า Virgin ในที่นี้หมายถึงเครื่องดื่มที่ผสมด้วยส่วนผสมเหมือนค็อกเทลธรรมดาทุกอย่าง เว้นก็แต่ว่าไม่ใส่เหล้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่จะสั่งค็อกเทลทุกชนิดแบบ Virgin ได้นะคะ เพราะค็อกเทลบางชนิดก็มีแต่แอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบหลักค่ะ อย่างเช่น ถ้าจะสั่งค็อกเทลแบบไร้แอลกอฮอล์ เมนูยอดฮิตคือพวกเนโกรนี่แบบนี้เป็นต้นค่ะ คำที่ 3 Spirit คำนี้จะหมายถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในปริมาณสูงค่ะ เช่นพวก วอดก้า รัม ยิน วิสกี้ บารันดี หรือตากีล่านั่นเองค่ะ มาต่อกันที่คำที่ 4 Aperitif คำนี้หมายถึงเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยก่อนรับประทานอาหาร ซึ่งค็อกเทลหลายเมนูที่เป็น Aperitif ได้ ก็เพราะด้วยรสชาติเบาๆเฉพาะตัวของมันเองนะคะ อย่างเช่นพวกเนโกรนี่ Aperol Spritz Campari Cocktail หรือ Gimlet เป็นต้นค่ะ คำต่อมา คำที่ 5 Highball Lowball ถ้าได้ยินคำพวกนี้คือหมายถึงประเภทของแก้วนั่นเองค่ะ การเสิร์ฟค็อกเทลแต่ละชนิดจะถูกจัดเสิร์ฟในแก้วรูปร่างที่ไม่เหมือนกัน ถ้าได้ยินคำว่า Highball หรือ Lowball อะไรพวกนี้ ก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ มันหมายถึงประเภทและรูปร่างของแก้ว ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกังวลมากนัก เพราะปกติบาร์เทนเดอร์จะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องจัดเสิร์ฟแบบไหนนั่นเองค่ะ ต่อมาคำที่ 6 ม็อกเทล mock แปลว่าเลียนแบบ ก็คือหมายถึงเหมือนค็อกเทลทุกอย่าง ยกเว้นไม่มีแอลกอฮอล์ ก็เหมือน virgin นั่นแหละค่ะ แต่ม็อกเทลก็จะมีเมนูของตัวเองให้คุณสั่งได้ ตามที่ร้าน list ไว้ ไม่ต้องมาสั่ง virgin นั่นนี่ให้งงอีกต่อไปนะคะ ไหนๆก็พูดถึงม็อกเทลแล้วเนี่ย AL Society ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่าค็อกเทลกับม็อกเทลใช่ไหมล่ะคะ แต่บางคนก็ไม่รู้ว่าค็อกเทลกับม็อกเทลต่างกันอย่างไร วันนี้เราก็จะพาไปดูข้อแตกต่างระหว่างค็อกเทลกับม็อกเทลกันค่ะ ค็อกเทลคือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมระหว่างแอลกอฮอล์ชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือมากกว่า 2 ชนิดผสมกับส่วนผสมอื่นๆ เช่น น้ำเชื่อม ไซรัปรสชาติต่างๆ น้ำมะนาว ทำให้เข้ากัน โดยใช้วิธีการเขย่า คน เท ริน หรือปั่น โดยการผสมน้ำหวานหรือผลไม้ที่หลากหลาย เพื่อความอร่อยของรสชาติ และเพิ่มความหวานให้ค็อกเทลกลายเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ดื่มง่าย อร่อย สดชื่น จึงทำให้หลายๆคนชื่นชอบ และดื่มได้อย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ ม็อกเทล เครื่องดื่มชนิดนี้มีกรรมวิธีทำคล้ายกับค็อกเทล แต่ที่ต่างกันก็คือม็อกเทลจะไม่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ด้วย พูดง่ายๆก็คือ non แอลกอฮอล์หรือไม่ใส่เหล้านั่นเองค่ะ โดยมีวิธีการผสมหลากหลาย รสชาติจะเน้นความแตกต่างด้วยรสผลไม้ ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละที่ เครื่องดื่มประเภทนี้จึงเป็นที่นิยมในช่วงนี้ เพราะหลายๆคนเริ่มกลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้น ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ แถมบางสูตรไม่ใส่น้ำตาลเลย ใช้ความหวานจากผลไม้ล้วนๆ ดื่มแล้วทำให้สดชื่น ชื่นใจ ดับกระหายคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอจะหายสงสัยและแยกออกกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าอันไหนคือค็อกเทล อันไหนคือม็อกเทล หากวันไหนคุณดื่มค็อกเทล ก็ดื่มแค่พอผ่อนคลายก็พอนะคะ ส่วนม็อกเทลก็ดื่มแค่พอประมาณ เพราะปริมาณน้ำตาลบางที่อาจจะเยอะมากจริงๆ และราคานั้นก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ AL Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ